สวัสดีครับอยู่กับผมCHIOPSI LOVENIGHT วันนี้มาเล่นเกม ผู้เปิดรายการก่อนดิเฮ้ย นี่กูยิงจังเลย ยิงเหรอ จัดเต็มจัดเต็ม แบบพรีเมียม เมียมเลยเมียมเอี่ยมอ่อง เฮ้ยไม่เอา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 อื้อเรียบร้อยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาอื้อเรียบร้อยแล้ว ชิ อ่ะอย่าเพิ่งกลับไปกลับไปกลับไปไม่ต้องมา ไข่มันช่างพ่อชื่ออิงเหรอ แม่ก็จะอิงด้วยเหรอ เออ เดี๋ยวว่าหลบที่ไหนถึงจะรอดพ้นวะ ต้องเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆน่าจะใช่ ตอนนี้มาซื้อเสื้อผ้าใหม่ครับเนื่องจากเสื้อผ้าเก่ามันโทรมนะครับ เสื้อผ้าโทรม เราไม่ผมและหลบที่ไหนดี ตามอ่ะ บอกว่าตามมาไม่ได้แน่ ตอนนี้ยังไม่ได้ skill วิ่งบนน้ำนะครับ ถ้าได้ skill วิ่งบนน้ำเมื่อไหร่จะฟุ้งฟิ้งอันนี้ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง เข้าใจของฟุ้งฟิ้งไหมฟุ้งฟิ้ง ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง เงียบ เงียบ เฮ้ยชิบกระโดดกระโดดจิงโจ้ นี่จิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำนี่ชิบนี่ ชิบนี่นี่เราไม่ได้ว่ายน้ำ รอให้หมดก่อนเดี๋ยวเราจะไปซื้อเสื้อแถวฝั่งนู้นกัน จะหมดแล้วจะหมดจะหมดแล้วจะหมดแล้ว หมดแล้วอีกแล้วอีกเดียวเย่หมดเรียบร้อยครับไป ตรงนี้ที่จังได เอ้าไอ้ ขี้ จำนวน ตอนนี้ครับภารกิจเราจะไม่ทำในคลิปนี้คลิปนี้มาเที่ยวเตะๆอัพรถอัพปืนอย่างนี้ไง ใช้ได้จริงๆคนคนนี้ ตอนนี้เอาเสื้อฐานะที่ดี มาใส่เล่น แม่ฮัดจิ้วบ่อย โอเคครับ เมื่อกี้ปิดผ้าม่านแดดมันส่องฟ้า ตอนนี้ครับเราก็ไปที่สนามเด็กเล่นไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ร้านแต่งตัว คอสตูม เวลาเบรกก็เบรกอย่างนี้พุ่งทีนี่น่าจะชนกับกำแพง โอ้โหเอวพิ้วดีผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ย วันนี้ผมมาหาเสื้อฮูนะฮะ เสื้อฮูดที่นี่มีจริงบ่ แว่นต้อง แว่นเอาแบบตามสไตล์ผมนะที่ผมใส่ทุกวัน upper body upper body อู้ไม่ดีไม่ดี เนี่ยในข้างนี้ไม่มีเสื้อฮูดที่มันแบ่งแล้วแบ่งหัวกับแบ่งตัวไม่มี มันไม่มีอ่ะ ในภาค3ยังมีเลย ในภาคนี้ทำไมไม่มีอ่ะ งั้นผมหาเกือบจะหมดร้านแล้วนะครับ ไม่เจอเสื้อที่มันแบ่งกับนั่นเลย อันนี้ได้ป่าวะ ไม่ได้อะมันเปลี่ยนหมดเลยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม มันไปไม่ได้อะ ไอ้ยะไอ้อันนี้ได้ป่าวะดำล้วนหมดเลย ต้องการเสื้อฮูเนี่ยที่แบ่งหัวกับเสื้อ พอจะมีสักจังสี่ไหม ไม่เอาก็ได้วะ ไม่เอาผมมีเสื้อที่ต้องการอยู่ เอาเสื้อเส้นนี้แล้วกัน ไม่เอา มันจืดเกินไป ไอเสื้อน่ะอะไรวะ อันไหนวะ อันนี้แหละ เอาแบบเป็นสีดำให้มิดชิด ให้มิดชิดด้วย ชิดตรงกลางมันไม่ได้ ไม่ได้ครับส่วนกางเกง ปึ๊บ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  กางเกงมันเกงแบบเดียวดีกว่าเดียวยาว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เรายืนเรายืนเรายืน จะ อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ครับ ตามสไตล์เด็กปกติ ชอบใส่กางเกงขาสั้นอยู่แล้ว เฮ้ยไม่ กางเกงขาสั้นต้องรองเท้าส้นสูงด้วย เดี๋ยวเป็นแบบเด็กแนวเต็มตัว โอเคเรียบร้อย อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย มันมีคนนินทาอยู่ ตอนนี้ครับเราก็ได้ ลุงมาทำตรงนี้ลุง ป้าลุงวะเนี่ย เดี๋ยวใช้ทองก่อน ขอนอนอยู่ไม่น่าจะเห็นนะ นอนแล้วลืมตาไหมครับ นอนลืมตาตายยังเห็นได้อยู่เลย นี่คือลูกตาของลุง
It's a bad idea to make me angry.
ลุงโทษทีโอ้โหเลือดนี่ ใคร มีเรื่องเหรอ แถวนี้เด็กแถวนี้เถื่อนจริงนี่เดี๋ยวทุบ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  ทุบบ้านไข่วะทุบไม่เอ้ยเอ้ยดากันบอลดากันบอลดากันบอลเอามาดากันบอลไข่เล่นแบบอยู่ ดากันบอลดากันบอลดากันบอล ทุบแม่ เจ้า เอ้ยเจ้าโทษที ดับอันน่ะ วิ่ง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 ทางไหนทางไหนทางไหน ทางไหนทางโอ้ยไม่โดนเลย ทางนี้ดีกว่าสวรรค์เนี่ยครับฉันเดา เปิดเสาไหมไม่เปิดไม่เปิดดีกว่า เปิดตอนท้ายคลิปแน่งเลย วันนี้จะมาเที่ยวเอาง่ายนะครับมาเที่ยวนะครับ
Wait here. I'll be right back.
มีชิป อันนี้ขับรถแท็กซี่มาไหมหรอไปแต่งรถแท็ก เอ้ยดักกันบอลดักกันบอลดักกันบอลขี่ชนแม่งเลย ไอ้ขี่ชนไม่ได้โอ้โห เก็บดักกันบอลมาก่อนก็ได้วะ เดี๋ยวไป ร้านนั้นก่อนดีกว่าร้านแต่งรถครับ สกุไลไม่ใช่ประแจ เฮ้ยโทษทีฝากระโปรงหน้าเปิด เดี๋ยว ในแมปแม่งขึ้นจนมองไม่เห็นเลยว่ามันอยู่ไหนไหนมั่ง
Are there no challenges left?
อ่ะ โทษทีครับ เดี๋ยว ต้องดูแมปแล้ว <laughs> ไม่รู้เรื่องจริง ไม่รู้เรื่องจริง ตีกลับเลยครับตีรถกลับเลยครับ แม่ ใครขี่ชนนี้รู้เรื่อง แม่งมีคนยิงล้อไว้ที่ตำรวจนะใช่ไหมโอ้โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ้าว ตำรวจแน่เลย โอ้โหมันเลี้ยวมันจะเลี้ยวไปด้านนี้ตลอดเลย เอ้ยเวลาด้านนี้เลี้ยวมันก็เลี้ยวสุดขีด เอ้ย อิวเอารถมาส่งครับ การรหัสก่อน 1 2เอาตารากรรมแล้วไง เดี๋ยว เราไม่ใช่วะ เอ้ยเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว ต้องเตือนขนาดนั้นก็ได้ เอาวะ เอ้ยอันนี้โอเค แม่เกือบไม่ทันเนี่ย ใส่แว่นหน้าตาดีด้วย อ๋อล้อหน้าก็โดนล้อหลังก็โดนโอ้ repair ก่อนนะโอเค repair เรียบร้อย จอดไม่ตรง สามมันก็รัวๆทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ เอ้ยขึ้นมาข้างบน เอ้ยไม่ต้องหรอก อันนี้แบบแข็งทนพอครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยครับ เอาเก็บไม่จบเงี้ย โอเค เรียบร้อยครับ มาตรงโหมดนะโหมดกริล หน้ารถเอาเป็นไหนดี เรา มันแม่งเลย เอาหลายๆชั้นดีกว่ามันดูแบบมึนๆเอ้ยไม่เอา เอ้ยขึ้นมาข้างบน หน้ารถอ่ะ อันที่สองอันแรกอันที่สองไหม อันนี้ดีกว่ามันดูแบบ เรียบๆเนียนๆหน่อย Formos อันนี้เลย ไอเทม หายไปชิ้นส่วน นั่น อันนี้รวมเลยครับรูปหลังคา ถ้าเปลี่ยนรูปเป็นนูบนี่รู้เรื่องครับ ไม่เอามันไม่เขียนมาแท็กซี่ ไม่มีอะไรขึ้นยิงขึ้นอีกเนอะ ไอ้ข้างหน้ามันเป็นสีดำแล้วก็สีดำ นี่เอาเท้าสามดีกว่า วินโดว์กระจกเอ้ยอันนี้นี่ มันคืออะไรวะตังผมไม่ต้องกลัวหมดครับ เหลืองพอ color body color เอ้ยไม่เป็นออ เดี๋ยวผมโดนมดกัดแน่เลย อะไรนะรถของเรามันต้อง ดำขาวใช่ไหม ใช่ดิมันเป็นดำขาว อ่ะเดี๋ยว อันนี้มัน เอ้ยมันดำเหลืองไหมเหรอวะ แท็กซี่ของอื่นดำเหลืองไม่เห็นดำแดงเลยไม่เอาดีกว่า มันดำม่วงน้ำม่วงน้ำม่วง แน่ body paint 3อ๋อด้านหลัง เอ้ย paint ม่วงเหมือนกันม่วงเหมือนกัน เอ้ยมันสีอ่อนกว่าไม่ใช่ไม่ใช่นี้ น่าเป็นอันนี้ครับนี่อันนี้เลย จริง จริงที่โดน อันล่างน่าเป็นที่มันเป็นสีดำดีกว่า ผมรู้สึกผมโดนมดกัดแล้วมันคันมากเลยเนี่ย เป็นจังซี่นี่เอง under color under color เอาเป็นสีฟ้าด้วยกัน ไปรถคันนี้ แท็กซี่จริงๆครับ เอาแป๊บนึงครับโอเคกลับมา เอ้ยอย่าโดนรถเราซื้อมาแพงอะ เป็นอะไรของมันมาเนี่ย โอ้อยู่แต่ได้ เอ้ยพุ่งชน อันนี้ของแท็กซี่มันใช่ไหมปล่อยทิ้งไว้เอ้ยเอาถอยมาเอารถคัน เข้าคันไหนเอ้ยเลแคสเตอร์ก็ได้ เอาเลแคสเตอร์เลแคสเตอร์ เลแคสเตอร์ น่าจะอร่อยนะเลแคสเตอร์ เลแคสเตอร์ผมไม่อัพดีกว่ามันเป็นรถสวยอยู่แล้วแหละ เอาแค่เปลี่ยนให้กันนะ อันนี้ โอเคแค่นี้แหละ color เอาตัวเต็มดีกว่ามั้งเอาเต็มหมดเลย เต็มออ โอ้สีดำนี่สวยเลยอ่ะ โหสุดยอด ไม่ต้องไปแต่งอะไรนะแค่เปลี่ยนสีก็พอใจผมแล้ว อันนี้มันผมชอบไงเวลาเลี้ยวมันดิบดีดิบดีมีประโยชน์ต้องห้าหมู่นี่เรียบร้อย มันไม่ต้องอีดยาวเงี้ย ไปไหนดีครับไป ไหนวะ เป็นเมืองไทยนี่ตัดหน้าโดนด่าด้วยเนี่ย ตัดหน้าอย่างเงี้ยครับชึบเรียบร้อย ชึบเอ้ยอันแน่อันแน่อดแดกอดแดก คือไม่ต้องติดตาก็ได้นะเพราะผมมี skill ในตาครับ มองไม่เห็นรถข้างหน้า มองเฮ้ยหยุดมองไม่เห็นโอ้ฝากระโปรงเปิดเลยเว้ย แล้วรถไปไหนวะ อ๋อทางนี้อ๋อทางนี้ทางนี้เดี๋ยวทางนี้ครับ เดี๋ยวทางนี้ก็จะ เจอละแต่งตัวที่หนึ่งครับ รถคันนี้ผมเดี๋ยวมันช่วยอะไรครับช่วยรถลอยครับ นี่ครับถึงแล้วร้านแต่งตัวที่เราต้องการจะมาถึง รถไหน ช่างมัน เดี๋ยวดูเสื้อของนี้กันดีกว่าโอ้โทษโทษลุง โอเค เสียงนี่มัน finale จริงๆ เอ้ย อันนี้ดูเท่จัง นี่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเรามาดู upper body กันดีกว่า upper body อันที่ถูกใจ <laughs> ไม่มีเลย ช่างมันเถอะไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรหน้าตาคนของก็ดีอยู่แล้ว หนักใจไม่มีอันไหนถูกใจ แล้วมันเปลี่ยนได้อันเดียววะ อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ นี่สามไปเถอะ เนี่ยเริ่มสี น้ำเงินด้วยกันนะครับแต่มันจะเข้าสีผมมันไม่คือเสีย เชิญเรื่องสีแดงนี่จะแปลก สีเงินปกติดีกว่า ส่วนเอ้ยแมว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  lower body ด้านล่างอะท่อนล่างอะ lower feature feature มันเผื่อจะได้นี่ อ่ะโอเค ชูชู เอ้ย รู้สึก โอ้โหสุดยอดนะครับ underwear ไม่ต้องนะครับ underwear ไม่ต้องเดี๋ยวเอามือ แค่มือพอ โอ้มีอันถูกใจหลายอันนะวะ ภาคสี่อันถูกใจหลายอันอันภาคสามไม่มี อันนี้นี่ไงวะ เอาแบบ นี้ดีกว่า มันเข้มนิดหนึ่ง ทำให้ทำสุดไปเลย น่ะ มาเลยครับนักเวทนักเวท เอ้า ทำจังซี่ เดินติดเลยวะ ขอโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป เดี๋ยวขอ ต้องหน่อยขอต้องหน่อย อยู่ไหนวะเอาโอ้ยชนเลยเหรอ เดี๋ยวเจอพลังนักเวทครับพลังนักเวท เจอพลังนักเวทนึง ใจเย็นดิเฮ้ย บอกว่าใจเย็นดิเฮ้ย นักเวทใกล้ตายเนี่ย
Invigorating.
นักเวทบุกสายแทงมาเนี่ย โอ้โอ้โอ้จะตายแล้วครับจะตายแล้วครับ ทุ่มลงมากระทืบซ้ำ หวัดดีขอเลื่อนหน่อย หวัดดีไอ้พวกนี้มันไม่กลัว พอผมไปดีกว่าวะ ชื่อกระโดดไป ยกโฮ ชิบเรียบร้อย ในตรงนี้ไม่เอาดีกว่า ไม่กู้
Auto Inspector.
ถอยไป ตรงไปเอาร้านปืนดีกว่า โอ้โห ถึงแล้ว ดู ทำไมต้องมาแถวนี้ด้วยวะเนี่ย ไปก็ได้วะ เดี๋ยวดิไปให้พ้นจากที่นี่กันดีกว่า ถ้าหนีไม่ได้ก็ลงน้ำด้วยกันน่ะ ชึบ ชึบ จอม มันการเกียร์นะเวลาลงน้ำมันลดช้ามากเลย ทำไมถึงทำกับฉันได้ Enter โอ้โห มันเข้ามาโซนนี้ ออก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  อย่ายุ่งกับนักเวทนะนักเวทนี่โหดสายโหดนะฮะ ออกเลยแมวไม่เข้า เดีย งงเงียทุกอย่างมานี่
I'm probably gonna be late for my appointment.
ไม่พุ่งไปไหน ไป มานี่ ศพใช้เป็นประโยชน์นี่ศพทำให้คนเป็นศพนะครับ เข้าใจบอ เดี๋ยวมาถึงตรงนี้มันต้องทำ quest ละ400 เมตร ชึ บ
You know where they're keeping Johnny?
บินชึบ ถึงแล้ว
You can still find him though, right?
ถึงแล้ว ฮึบ แต่ตอนนี้ไปช่วยจอห์นนี่แกล็กจอห์นนี่แก๊ก รู้สึกเราก็ต้อง โอ6 บิตนั่นแหละครับ อย่างที่เคยได้บอกไว้จะมาเล่นซ้ำมันอีกทีหนึ่งครับ ใช่แน่ ใช่แน่ครับ ใช่เลยครับเรามาช่วยจอห์นนี่แก๊กอีกทีครับ
Feels
ซึ่งเราทำไปแล้วต้องมาทำอีกครับ โคตรเซ็ง
Johnny Gat is the oldest friend I have and the baddest motherfucker.
เฮ้ยกด skip ข้ามไม่ได้เหรอ เล่นแล้วเล่นอีก งั้นเดี๋ยวขอตัด part ตอนที่จอห์นช่วยจอห์นนี่แก๊กแล้วกัน โอเคกลับมากันต่อนะครับที่หายไป
Do we know where Johnny is?
ชั่วครู่เพราะว่า
Do I now?
ทุกคนก็น่าจะรู้กันนะครับไปทำอะไรมาครับ
Either help me
ก็คือเล่นอีกอย่างนั้นไม่จบ
get out of my way.
มันโคตรปวดหัวเลย เอ้ยขึ้นมาคืน ทำ จังซี่ได้ไงนี่ อ๋อยิงได้ปกติละ ยืนค้างหรือ
Keep an eye out for more Zin. They're on the offensive now.
ตอนนี้ก็คือเราต้องช่วยไอ้จอห์นนี่ครับจอห์นนี่เก๊ก
Not dumb. I doubt we've made a single move so far without him knowing about it.
จอห์นนี่ เก๊ก จอห์นนี่เก๊
I don't think we would have made it this far if Zinyak didn't think he could handle us.
ก
You're not really the glass half full.
ไม่เป็น เรียบร้อยเดินชนกันได้เนี่ย
Hold on.
ประตูมีให้พังอะไม่ปุบประตูมันไม่เดิน
Down, didn't you? Of course I
มาตั้งแต่ตอนไหนวะ
I'm no robot.
It's no robot ไปไปยาวไป ไปข้างบน ต้องเป็นอีจอนนี่แก๊งนี่เลย เอ้ยจะถึงแล้ว โหเคตก เรียบร้อยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วลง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 จอดโอเค อ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้นเหรอ
Damn it, Johnny's not in the pod. Do you think he'll be okay? He's probably already racking up the body count.
เดินมาถูกหรือไม่เหรอวะ
Besides, Matthew Miller can survive.
I'll have you know. Ow! Kinzie, why did you...
Just grab Johnny and bring him back, okay?
All soldiers on high alert. Special Prisoner 31 has escaped and is moving through the base.
ไอ้สินยางมาแล้วเว้ย เพิ่งรู้มีระเบิด
This is a kill order. Repeat, kill order.
อ่ะ ตาย
Okay, let me try to find a way to... I see a trail of jet aliens, Kinzie. I think I know which way Johnny went.
กินบรีเดอร์
Looks like you're headed pretty deep into
โอ้ยบอลนี่อีกแล้วเหรอไอ้ดากันบอลนี่อีกแล้วเหรอ
Where are you at? Pods.
ดากันบอลเหรอดากันบอลเหรอ
People Zinyak have captured.
ดา ไปหมดไปหมด
Can you imagine how many alien races are in
โอ้ยดากันบอลเอ้ย
Countless tunnels full of
ขึ้นขึ้นโอ้ยเจ็บ
That's a lot of fucking people, Kinsey. And if we take down the Zinyak and the rest of the Zin Empire, they'll all be saved.
โอ้ ยหนักหนัก
Right on.
หนัก
Not that they'll have a home to go back to or anything.
ถึงแล้วเว้ยถึงแล้วลงโอเค
They don't need a home. They'll have freedom.
Immediate backup to processing tunnel 16. I'm very disappointed in you all. Surely the might of the Zin Empire can stop one man.
Irritating overlords is definitely something we Saints are good at.
พูดกัน
Do they not notice the robot killing everyone? Maybe there's a giant lizard destroying buildings in another hallway. Oh, if only.
ยิงคนเดียวพังก่อนดีกว่า คนเดียวนี้มันฆ่ายาก อ๋อเราผิดทาง งั้นเหยียบไม่พัง
Special Prisoner number 2 has been isolated. All soldiers to processing chamber 9 now. Good job, everyone.
Shit. Where's processing chamber 9?
เฮ้ยเฮ้ย
The layout of the ship
จะบินเดี๋ยวก็ตกหรอก
what the rooms are called. How do I get through the door, Kinsey? Let me see. Oh, looks like they activated a force field. Of course they did. They're trying to keep you from getting to Johnny. It's probably to contain Johnny. Give me a minute to figure something out. What if I blow up the room?
Everyone.
Something has to be powering it, right? Oh, yeah. Do that. Draw their attention. No problem. <laughs> Let's play.
Everyone, everyone.
Once again, I am triumphant.
เฮ้ยเอ้ยเกือบแล้วเขียวว่าตก อาโถ ให้ผมหันไปยิงมั่ง อย่างนี้ไงอย่างนี้ไง เออ ติ้วยิงแหละ ปะโถโอหัง
Get them to come to you.
อย่างนี้ พุ่งเลยดีกว่าน้องสาว เอ้ยข้างหลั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 ง พังพอดี โอ้โอ้พัง พังหมดพังหมด ไม่โดนหรอก โอ้พวกนี้มันยิงรัวมากเลย เรียบร้อย โลนี่แตก ต้องยิงหุ่นยนต์แรงระเบิดอย่าโดนตัวอื่น โดนกระจายหมด ยิงอัด คิว enemy 800 ตัวอีก200 ตัวถึงจะถึงพันนะครับ อ๋อไม่มีเว้ย มันลงช้ามันขึ้นเร็วอะเข้าใจจริงบอ แล้วไม่ออกมาแล้วยิงยังไงเนี่ย Everyone in here อ๋อระเบิดสิระเบิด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 
They did it! The shield is down. Now go get Johnny.
มาแก๊กโน้ย ไอ้นั่นมันยืนขวางอ๋ออย่างนี้ได้นี่หว่า โอ้โห ไอ้ลูกบอลนี่มาเยอะจังวะ เดินลุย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  ไปแล้วตายแล้ว โอเคครับซีน แวบ ลงมาแล้วครับ ทำอย่างกับไม่มีใครมา ตายเกลี้ยงหมดเลยครับ เอาไว้ไม่ใส่เอาไว้จะมีแก๊กไว้ใส่
Fuck this.
Johnny, what the hell happened?
So I'm in the plane doing my thing.
อ๋อตอนนี้ภาค3ตอนอยู่เครื่องบินนะครับ ใครยังไม่รู้เรื่องไปเล่นเลยนะครับภาค3ตอนอยู่เครื่องบินนะครับตอนแรกเลยครับ เยอะ
Right on. I'll see you in Stillwater.
อือ
Bravo.
อ๋อไอเอเลี่ยนมาตอนภาค3แล้วเห
Your reputation doesn't do you justice.
รอ
Earth's most puissant warrior?
อ่ะมาถึง
That's what he called me.
You telling me he abducted you years before his invasion because he thought you single-handedly could stop him?
นี่เลยเว้ย
Yeah.
That's so fucking awesome.
เล่นนุกเกอร์เล่นนุกเกอร์
Zinyak more afraid of him than you, right? Shit.
Johnny, go back to the part about the meat shield.
Guys, don't take this the wrong way, but I spent years living in the past. I'm ready for the future.
Good. Because if we're going to pull off King's plan, we're going to need all the help we can get.
Welcome back โอเคครับ โอ้โห part นี้ไปด้วยดีนะครับ จับจอนนี่แก๊กนะครับ งั้นขอจบ part เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายเธอบ๊ายบายนะเธอ บายแล้ว ไม่กระแดะลิ้น